แล้วอะครับเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน แล้วก็พวกเรานอนหอนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ ก็เลยแบบสนิทกัน
สนิทกัน ครับผม
ใช่ครับ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีทางวายเลยครับ
เราสนิทกันมานานหรือยังกระทิงรู้จักกันมานานยังกับมีนเนี่ย
เออ
รุ่นพี่รุ่นน้อง
โหนานครับ
โอ้นานนาน
เออ
เป็น 10น่าจะ10
มาก
ปีได้ครับ
เออมันเป็น
เกือบ 10 ปี
นานนานมากก่อนผมมาเข้าวงการอีกครับ
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คือเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอยู่โรงเรียนเดียว
อ่ะแล้วพอคนจับจิ้นกันมันเขินมะ
อืม
ขนลุก
คนลุก
<laughs> ขนลุก
คนลุกครับ
ก็
เลยเหรอ
ไม่พี่คือผู้ผมมาอยู่ทีมบาสเดียวกันใช่ไหมแล้วเวลามีคนจะ
มึงจะทำมือยังไงลูกพี่ตกใจ
เออ
ไม่ใช่คือแบบว่าเราอยู่ด้วยกันทีมบาสเนี้ยคือพอมีคนจับจิ้นก็จะแบบเพื่อนจะชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาจริงๆอะพวกเราสนิทกันหมดนะครับ
แล้ว
จริงๆมัน
เล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
จริงๆมันมี moment ไหนที่มันรู้สึกแบบว่าอุ้ยจิกหมอนเขาถึงได้เพื่อนถึงได้แซวในทีมอ่ะ
โอ้โห
เออ
มีเหรอ
ผมไม่รู้ทุกคนว่าไงครับพี่ว่าไง
พี่ว่าดี
เออ
พี่ว่าได้
มันเคมีมันได
พี่
้
มีนทิงมีนทิงแล้ว
น้อง
มีนทิง
กัน มีนทิงแล้วกัน
เอ๊ะหรือทิงมีน
อ้าว มีนทิงหรือทิงมีน
เออทิงมีนหรือมีน
อะฮะ
ให้เลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
ทิง ทิงมีน ทิงทิง
แล้วแต่เลย
เออจริงแล้ว
ทิ้งดีกว่า
มันต้อง จริงไหม
จริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
เออ
ก็ ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนะครับ
เออ
ที่แบบว่า
ในเน็ต
ในเน็ต
เออ
หรือโซเชียล
นั่นแหละครับในโซเชียล ครับก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวมาจากในโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยนี่เขาจับจิ้นกันเลยอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่
แล้วเราไป
แต่
า
อ่าน feedback เขาเหรอ
เขาไม่ครับเขาแคปมาให้ดู
เขาชอบ
เอาไปให้ดู
มันจะมีไลน์กลุ่มในทีมมา
แบบว่าแท็กมาอะไรเงี้ยใช่
เออ
แต่เขินมาเวลาเขาแซวมันจะทำให้ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิดกันยิ่งกว่าเดิม
เออมันห่าง
ผมไม่อะผมกับมีนผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วครับ
อ่า
เขายิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใกล้ชิดกว่าเดิม
สนิทกันนาน โอ้
เออ
คือจริงๆอ่ะผมกับมีนนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
เออ
ครับผม
คือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันอะไรเงี้ย
เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆจักจีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใครจะไปรู้
เออ
อ่ะใครจะไปรู้เป็นไง
ถ้ายังไงมันยังไงอะ
ครับ
ใครจะไปรู้เป็นไง
เออ
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
แล้ววันนั้น
เอาดี
อย่าเอาดีๆนะเออ
อาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
ๆอ๋อครับผม
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอมครับผมไม่เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
เออ
ใช่ใช่
เออ
พี่ทิงเขาดูแลดีไหมคะพี่
เออนี่แหละ
อ๋อดูแลดีครับ take care ดีครับ
เอ อ
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไป
เออ เชื่อในเรื่อง
ทำไมผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไงพี่
จริงเหรอ
รายการสดรายการสด
ใช่
คนหนึงประโยคดุดันอีกคนนึงคือแบบว่า soft gel มาก
เออมันดูแบบ
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
อ๋อเตรียมมาแล้วเหรอ
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลยงง
ไม่แล้วคือวิธีก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
ใช่
กลัวผีผลักไหมคะ
ผีบ้าผีบ้า
อ๋อไหนอะผมอยากเห็นหน้าผีอะตอนเนี้ยผมอยากเห็นหน้าผีอะผี
เออ มาละมาละ
เป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินแล้วเราถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่อง
เออ
ถามซ้ำอีกแล้ว
ไหม
ผมถ้าเขินไหมเหรอผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วครับเรารู้กันอยู่แล้วอะ
เกินจุดเกินจุด
เราอันนี้กันแล้วไหม
หมายถึงว่าเรารู้อยู่แล้วว่า
เราอันนี้กันแล้ว เออ
เราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีนเป็นยังไงรู้กัน
โอเค แล้วตอบดีๆ
เฮ้ย
รู้กัน
นะเธอ
พี่
ทุกเรื่อง
แสดงว่ามีนก็รู้หมดเลยใช่ไหม
เป็นไร พี่เป็นไร
อ๋อ
อ่ะถ้าสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
เออมันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ขำอะผมกลัวขำอะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
เออ
มันผมว่ายิ่งสนิทอะมันเล่นยากครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมุติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเค
มันเล่นยากนะ
แต่ว่ามีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
รู้กันอยู่แล้ว
รู้กันตั้งแต่เด็กอ่ะมันเลยแบบมองเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนักแสดง ผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียน ผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่ไงก็เลยแบบ
เออ
แต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะถ้า
เออ
ครับ
มันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม
เอาอย่างเงียบ
อ่ะมี
ทำไมเหงื่อตก
มีกังวลไหม
เธออย่างเงียบสิเออ
มีกังวลไหมด้วยความที่เรามีประสบการณ์มาก่อนเราถ้า จะต้องตามพี่เขาอย่างเงี้ย่
ไม่แต เหมือน
โอ้
มันเดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ โหไม่ได้
ยังไงมียังไงบ้างกังวลไหมที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
ก็น่าจะเป็นงานยากครับผม
ครับ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่ามีติดต่อมาก็ยากครับยาก
เป็นงานยากอ่ะแล้วกระทิงอ่ะ
คิดอยู่
ผมคิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
กันจริง
ทำไมหลุดทุกปี
มันยากอะพี่
มันต้องเทคบ่อยเลย
ผมว่าหลุดแน่นอนคือขำแน่นอน
เอาความรู้สึกตอนนี้ผมว่าผมไม่ได้อะ
อ่า
โอเค
อ่า
เอา
เอาความรู้สึกตอนนี้นะไม่ได้
แล้วมีนอ่ะ
แต่ถ้า3 2 1 action ได้
อ่ะ
หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยยังไม่ได้
ไม่ได้ เอ
ไม่ได้
ไม่ใช่ตรงนี้เลย
อ
แต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
รอเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
เออ
แต่
มีฮีเสิร์ฟมั้ย
ไม่มีครับ
ทีเสิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟ
อ๋อไม่มี
เสิร์ฟเสิร์ฟ
พี่ต้องถามมีน
มีเล่นเล่นกันอยู่แล้วเราชอบเล่นกันอยู่
เออ
เล่นกันอยู่แล้วครับ
แล้วครับ
เออ
เออ
เอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่า
เออ
เรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็นเรื่องทาง
เป็นแก๊ง
อ๋อคือ
ปกติอะไรอย่างเงี้
เดียวกันอะไรอย่างนี้
อ่าพี่น้องได้ไหมพี่ดองได้ไหม
ยได้
พี่น้องถ้าเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเป็นพี่น้องกัน
เออ brother
เพื่อน
ได้
อะไรเงี้ย
รักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะรัก
ฮะ
รักเพื่อน
กันมากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รักเพื่อน
เออรักเพื่อน
ก็รักเพื่อนนะ
เอ
เออ
ไม่ใช่
อ
ไม่มันต้องมิตรภาพ
รัก
พี
ไง
เอ่
เขาถามแบบว่า
มิตรภาพ
อ
เหมือนคำถามแบบว่ามันไปทางได้หลายทาง
เออ อ่ะ
ไม่มีน่ะเขาชำนาญไงแต่ว่า
อ่า
ครับ
พี่ทิงเขาแบบว่า
ถ้าชำนาญ
ครับ
พี่ทิงเขาไม่
พี่ดีเขาไม่เคย
ถนัดเวยเออ
ใช่ใช่โห
เขาไม่ถนัดเวนี้
แล้วไม่เยอะด้วย
อ่ะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขิน
เออ
ครับ
แต่ดูเหมือนมัน
เออ
แต่ดูเหมือนมีไม่ค่อยเขินนะ
ครับจริงๆว่ะ
ฮะผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมั้งครับ
เอออ่ะแต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันอะ
ผมชิน
เออ
โอ้รู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
เออ อ่ามองตาก็รู้
ได้อะ
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้
ใจเลยเหรอ
ใช่ใช่
ว่าจังหวะไหนพี่ทิงเข้าแล้วผมจะสอดบอลหรือว่า
เออ
อ่า
อะไรอะคือแบบ
ได้
เออ
รู้ใจกันรู้ใจ
ได้
เออ
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ใช่ ครับ
จริงๆมันในเวเพื่อนรักได้ไง
ครับ
อืม
เพื่อนรัก
เห็นไหมล่ะ
เอ๊ะ
แป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาเอ้ยกระทิงคิดตลอดเวลาเลยว่าภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อย่าเด็ด เออ กระทิงแบบว่าเฮ้ยจะตอบไงดีวะอะไรเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ คือผมเข้าใจเพื่อนรักในสำหรับผมนะ
ใช่ไงเพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
เออ
ใช่ใช่อย่างนั้นเลย
ก็เป็น feel เพื่อน
อ่าได้
feel รักรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไง เออ
ก็แซวเหรอ เขียนบทตลอดเลย
อ่ะอ่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
เออ ติดไหม
ผมว่าส่วนตัวผม ไม่น่านะ
ส่วนตัว เออส่วนตัวก็พวกเราเล่นกันอยู่แล้วก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่เพื่อนสร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ ใช่ครับแต่ที่เขาไปจับจิ้นอะไรอย่างนี้ผมก็โอเคแล้วพวกผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแบบว่าแต่คือผมรู้กับน้องว่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับ
แล้วแต่
เรารู้กันแค่สองคน
รู้กันแค่สองคน
อยากรู้บ้าง
อย่ารู้
โอเค
โอเค
โอเคค่ะซับหน้า
โอเคขอบคุณ
โอเคโอเค
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
กระทิง